สวัสดีครับ Rei Sama นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Shadowverse ครับผม วันนี้ผมจะมาทดสอบ deck นี้ให้ดูนะครับ นั่นก็คือ deck ของ เอเลน่านั่นเองครับผม เป็น deck สาย heal สุดแกร่งของ Heaven Craft เนาะ เรามาดูกันว่าของใหม่เนี่ย จะสามารถซับเป็นยิตได้ขนาดไหน Rotation ครับ เอเลน่าครับ มา เจอห้องไวมาก เรามาดูกันดีกว่าว่า deck แห่งสรวงสวรรค์เอเลน่าจะทำได้ขนาดไหน เจอกับรูนคราฟครับผม คุณไก
光があなたを導くでしょう。
มา ดูสิว่ารูนคราฟทำอะไรเราได้
手加減なしよ。本気でいくわ。
เอาใบนี้กลับนะ โอเค คลิปนี้ผมอาจไม่ได้พูดนะ เพราะว่าเป็นเกมการ์ดเนาะ ใช้สมาธินิดนึง จบเลยครับ เอาไงจ๊ะ คิด คิด โห draw call
どの手でお祈りするんだっけ。
end <laughs> เอาไงดีจ๊ะ อิซาเบล คิดนาน คิดนาน นี่คิดนาน Cat of Hero จะเทรดเหรอ น่าจะเทรด นั่นไง
誰か教えて。
Spell Boost Card ไม่เลว
流儀がないのが私の流儀。
Draw Popular Shutters เอามา เอาเอหน้าขึ้นมือครับ จบเทิร์น Insight จั่วหนึ่ง <laughs> มีหว่าดีเฟนซ์ตั้งสี่ถึงจะตีเบาแต่ก็เป็นโล่ได้นะ Magic Missile เฮ้ Insight ตี <laughs> Draw ครับ จงมาจุติ องค์หญิงแห่งการรักษา เอเลนาเพียวลิสเพลเยอร์
願いは触媒、祈りは灯火。
เอโวลูชั่น
これで決めます。
เอเลน่า Player
叶えるために
คอล
祈ります。
จู่โจม
やってみます。
จู่โจม
ダメ。
อ้าว วิหารศักดิ์สิทธิ์เพิ่งเริ่มเองนะ ตรงนี้กดเล่นได้นะครับ เดี๋ยวกดให้ดู นี่ กดเล่นๆ เวลารออีกฝ่ายคิดนานเนาะ ไม่มีอะไรทำ
予習はしてきました。
เคียวกะคล้ายพูพิว ทำอะไรได้นะ ฟันแฟร์สเปลบูท การบนมือ ฮะ
これで決めるわ。
เดี๋ยว อีโวเทเอเลน่า
成長しましたよ。
คุ้มไหมวะ เอาเถอะ ไม่เป็นไรหรอก เอาไงจ๊ะ จะตีเทรดไหม ไม่คุ้มนะเอาจริงอ่ะ Altering Tomorrow
救いは
Draw ครับ ขออีกสักตัวแล้วกันเนาะ
願いは贖題、
เอเลน่า
祈りは灯火。
Evolution
ここからです。
วิหารแห่งแสง
叶えるために
อยู่ที่นี่แล้ว
祈ります。
Repair Mode จบเทิร์น <laughs> จะเอายังไง ฮะ
我こそ防御。
คุอง
消えろ。
Founder of องเบียวโด งานเข้าแล้ว อิบอายแล้ว อืม เฟอร์รี่เอมเบส
救いはきっと。
เก่งนักนะ ได้ จบพี่จัดให้ มีเคลในมือด้วย เอาดีวะ ดูคาริครับ
私頼れる女なのよ。
ไม่อยากตีเทรดเลยอะ จบเทิร์น รอเล่นเคลเทิร์นหน้าก็ได้ครับ ไม่เป็นไร การดีนะเนี่ยครูองค์เนี่ย เมื่อลงมาจะเรียกเซเทชิกิกามิ เดโมนิกชิกิกามิ เปเปอร์ชิกิกามิ ถ้าเกิดว่า เดโมนิกและเปเปอร์ถูกเรียกลงมาได้รับสตอม เฮ้ ทำได้ขนาดนี้เชียวเหรอ คิดนาน คิดนาน
この術式なら。
Isabel Conjuration เราไง เข้ามามะ ยังไงก็ชนะ โอ้โห เด็กที่ลุกก็เก่ง รับก็เก่ง ฮิวเลือดก็แรงอย่างเด็กนี้ ไม่มีวันแพ้เด็ดขาด ยกเว้นแต่โดนเบิร์ชุดเดียวตายนะ งานงอกบังเกิด อะไรจ๊ะ ฮะ
覚悟はいいかしら。
เล่นงี้เลยเหรอ เฮ้ย เขาเอาอ่ะ
やけ飲みしちゃうわよ。
เฮ้ย เขาไม่กลัวโดนฆ่าบ้างเหรอ เรียกเคลครับ
ちまちませずにドーンと行くぜ。
Evolution
終わりにしましょう。
ถ้าดูแสงของเคล จะทำลายทุกกฎ ยิง
霞と消え。
ยังไม่หมดนะ คอยูคาริ
私頼れる女なのよ。
ฮิล เพิ่มพาวอีก แล้วยิง จบทัน สิบทับเก้ากับสี่ทับห้าครับผม เอาไงจ๊ะ เคลียร์เคลไม่ได้ หรือไม่มีหวาด เจ็บหนักนะ อีกแล้ว ไม่มี เอโวพอยต์ ให้ใช้ด้วยนะ อยากใช้เปลืองตอนแรกเองช่วยไม่ได้ เหลือมานาหก
決めたんです。
ดูนี่เหรอ
未来に導くと。ダメ。
โหโห Spell Boost the guy in your hand one time ถ้าการ์ดใบนี้มี Spell Boost หนึ่งขึ้นไป
今はダメでも。
ตัวหนึ่ง อะไรต่อนะ ถ้ามีสี่ทำสาม damage ใส่ Random Follower อีกฝ่าย ถ้าเกิดมีเจ็ดทำสาม damage ใส่ Leader อีกฝ่าย และฮิวสาม
決めたんです。
damage ใส่เรา ถ้าเกิดมีสิบ
未来に導くと。
เอาลูนี่ขึ้นมือสามใบ ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ แต่โทษทีนะที่เคลไม่ตาย ได้เวลาจบเกมแล้วมั้ง <laughs> เล่นพลาดแล้วนะ อิซาเบล Clash of Hero แล้วไง รอ จบไม่น่าได้ ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ปัญหา
震えて待つがいい。
Call Revenge Application
今はダメでも。
野心様には近づけさせません。
ต่อไป Major Player
この力で。
จบ turn ครับ จบเกมใน turn เมื่อกี้ไม่ได้เหรอเนี่ย น่าเศร้าจังนะ ถือยังไงเมื่อกี้บวกพาวไปก็ไม่ไหวอยู่ดี เหลือแค่มานาแค่สาม ใช้เพียวซองไปสอง ก็ได้แค่สิบหก
全力を出します。
ก็ยังจบไม่ได้
コスモブルーフラッシュ。
แต่ it's not my problem
流儀がないのが私の
จะชนะให้ดูครับ ว่าสายที่ฮิวโกงสุดในเกมนี้มันทำอะไรได้บ้าง แล้วยังไง Auto Tomorrow
決めたんです。
รู้นี่อีกแล้วเหรอ
未来に導くと。
ジャスイ様。
ฮิวเก่งเป็นดอกเห็ดเลย Draw Call
落ち込む時は甘いものだ。
Sweeting Seraph ติดตั้ง เพียวซองพรีเทส เพิ่มหนึ่งไลฟ์เอเลน่าเทสกิล เพียวซองพรีเทสอีกรอบ เพิ่มหนึ่งไลฟ์เอเลน่าใช้สกิล ฮาเวลเลอร์เลโทสไปเพิ่มสองไลฟ์เอเลน่าใช้สกิล ฟิวชั่น โฮลี่ออกมาจะเพิ่มหนึ่งไลฟ์เอเลน่าใช้สกิล ดีเอ็นแล้ว
想像以上です。
จี จี ครับผม ชนะพี่เร็วไปร้อยปี
あなたが救われることを祈っています。
ก็แค่เนี้ย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง Rei Sama ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย